นี่เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมใจหายมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าเป็นวันที่ผมได้ทราบข่าวร้ายนะฮะว่าวันนี้เนี่ยนักแสดงคนหนึ่งนะฮะที่ได้รับบทเป็นศาสตราจารย์มิโนวามักกอนนากันนะฮะหรือว่าคุณ Maggie Smith เนี่ยตอนนี้ได้ลาจากโลกนี้ไปแล้วนะครับผมในวัย แปดสิบเก้า ปีนะครับผมซึ่งก็ได้เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะฮะว่าในปีที่แล้ววันเดียวกันนี้เองเนี่ยคนที่รับบทเป็นดัมเบิลดอร์นะฮะก็เสียชีวิตเช่นกันนะครับก็คือท่านเซอร์ไมเคิลแกมบอนนะฮะคือเราแบบใจหายมากๆเลยที่วันแล้ววันเล่าเนี่ยเราจะเห็นนักแสดงที่รับบทในหนัง Harry Potter เนี่ยค่อยๆทยอยลาจากไปทีละคนสองคนอะไรเงี้ยโดยเฉพาะรุ่นใหญ่รุ่นโตเนี่ยนะฮะหลายคนก็จากไปแล้วนะครับผมเนี่ยดูในปก Harry Potter ภาคแรกแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่สามสหายเท่านั้นแล้วนะทุกคนเออที่เหลือเนี่ยนักแสดงรุ่นใหญ่นี่คือจากไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นแฮกริดนะฮะหรือว่าดัมเบิลดอร์หรือว่ามักกอนนากันหรือแม้กระทั่งสเนปก็ตามนะฮะโอ้โหคือแบบคือมันใจสลายเหมือนกันนะบางทีทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเริ่มโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งละหรือพูดง่ายๆก็คือแก่ขึ้นนั่นเองนะฮะคือเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเฮ้ยมันถึงจุดที่แบบนักแสดงรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะก็จะเริ่มแบบถึงเวลาที่จะต้องไปกันแล้วอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเราก็บอกเลยว่าถ้าจะสร้าง Harry Potter อีกนะฮะคือมันยากมากๆที่จะทำอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแบบเป็นสิบสิบปีอะที่จะต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบแต่ละคนก็อยู่ในบทของตัวเองอยู่ไปยาวๆเป็นสิบ สิบปีเลยโดยที่มีแค่เปลี่ยนดัมเบิลดอร์เท่านั้นเองนะที่เหลือเนี่ยคือเป็นคนเดิมอยู่ตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะคือมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะฮะกรณีของศาสตราจารย์มักกอนนากันก็เช่นกันนะฮะคือเราอ่ะรู้สึกว่านักแสดงเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราผูกพันในระดับที่เป็นเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่อ่ะพูดง่ายๆอันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะแต่ผมรู้สึกว่านักแสดงเหล่านี้เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ของผมเลยอ่ะจริงๆนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยตั้งแต่ดู Harry Potter ดูตั้งแต่ป สี่นะฮะอ่านหนังสือตั้งแต่ป สามนะฮะผมเนี่ยดูตั้งแต่ป สามยันถึงเนี่ยวัยทำงานจนวัยสามสิบปีอ่ะทุกคนบางคนมีลูกมีเมียบางคนแบบว่าตั้งแต่ประถมยันเรียนจบปเอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันแบบ feel นั้นเลยจริงๆนะฮะฉะนั้นมันใจหายมากๆที่เราจะเห็นใครสักคนหนึ่งจากไปนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอ tribute นะฮะฉากไฮไลท์ที่ผมชอบนะครับผมในบทบาทของศาสตราจารย์มักกอนนากันนะซึ่งจริงแล้วมีหลายฉากมากเลยแต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่ผมหามาได้นะก็พูดได้นะก็จะเมาส์มอยประมาณ สี่ห้า ฉากนะครับผม ฉากแรกเลยนะครับก็คือตั้งแต่เปิดเรื่อง Harry Potter เลยเนาะผมประทับใจมากๆเลยแบบ first impression ของผมกับศาสตราจารย์มักกอนนากันก็คือว่าคือก่อนที่จะรู้ว่าแกเป็น ครูประจำบ้านกริฟฟินดอร์ด้วยนะคือเรารู้สึกว่าแบบแกแปลงร่างทุกคนเออนะฮะเพราะว่าแกเป็น Animagus ใช่ไหมฮะที่สามารถที่จะแปลงร่างได้นะครับผมจากแมวกลายเป็นคนนะฮะตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องแล้วก็ในห้องเรียนจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เหมือนกับว่าตัวเด็กๆนะฮะก็คือแฮร์รี่กับรอนเนี่ยมาสายเพราะว่าแบบเจอบันไดที่แบบว่าพาหลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบันไดที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมานะฮะทีนี้ก็เลยแบบว่ามักกอนนากันก็เลยแบบว่าเอออยู่ในห้องรอเป็นแมวอยู่นะครับน่าจะเป็นวิชาแปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอเด็กสองคนนั้นมันก็ไม่รู้ไงมันก็จะนินทาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะปรากฏว่าอาจารย์ก็เลยแปลงร่างให้ดูเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สนุกดีครับถือว่าเป็นมุกที่แบบน่ารักน่ารักในช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ Harry Potter เป็น baby เนี่ยก็ยังอยู่ในสายตาของศาสตราจารย์มักกอนนากัลที่ยังมีความเป็นห่วงใยตั้งแต่แบบแรกเกิดเลยอ่ะเป็นทารกแรกเกิดเลยนะฮะเราก็รู้สึกผูกพันอ่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยนะฮะอีกฉากก็คือจะเป็นตอนที่แบบแฮร์รี่มาฮอกวอตส์ครั้งแรกพร้อมกับผองเพื่อนใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีมือที่คอยแบบว่าตึกตึกแบบเคาะบันไดอ่ะเคาะราวบันไดนะฮะเพราะว่าแบบเด็กๆเริ่มแบบขึ้นมาตรงบันไดนะฮะก่อนที่จะเข้าไปในห้องโถงใหญ่เพื่อสวมหมวกคัดสรรนะฮะเพื่อที่จะคัดเลือกไปที่บ้านต่างๆก่อนที่จะกินเลี้ยงกันนะฮะก็คือคุณศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็มาให้การต้อนรับทุกคนตรงนั้นซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ดูแอบแบบแอบขรึมแอบน่ากลัวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยเฮ้ยแกก็เป็นเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่ที่ทุกคนก็รักอ่ะคือชอบตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกเป็นคนที่แบบรักเด็กๆมากนะแต่ว่าเห็นขรึมๆเข่งๆอย่างนี้นะฮะเราก็จะเห็นฉากที่ดูผ่อนคลายของศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็คืออีกฉากหนึ่งคือจะเป็นฉากใน Harry Potter ภาคสี่นะฮะก็คือฉากตอนสอนเต้นรำนะทุกคนเพราะว่าจะต้องมีงานเลี้ยงเต้นรำวันคริสต์มาสนะที่ต้องร่วมกับสองโรงเรียนก็คือโรงเรียนโบบาซงกับโรงเรียนเดิมแซงนะครับผมที่จะต้องมาจัดงานประลองเวทไตรภาคีเพื่อชิงถ้วยประลองเวทนะฮะซึ่งภาคเนี้ยภาคถ้วยอัคนีเนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคที่มีความโดดเด่นมากๆเป็นภาคที่ผมชอบที่สุดอีกภาคหนึ่งเลยนะฮะภาคนี้กำกับโดยไมค์เนวิลเก่งมากเลยคนนี้นะฮะแล้วก็แบบคือตั้งแต่ฉากแบบเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีความแบบโปกฮา มีเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสนุกดีแล้วก็จะมีฉากช่วงตอนเล่นเต้นรำที่จะเห็นมักกอนนากันเต้นกับดัมเบิลดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกแบบเห็น movement ที่แบบจากอ่านหนังสือมาแล้วมาเห็นภาพจริงๆที่แบบแสนอลังการขนาดเนี้ยเออผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบเป็นครึ่งทางของหนังสือที่มันเหมือนกับอยู่ในช่วงไคลแม็กซ์ของแต่ละคนสังเกตว่านักแสดงในช่วงภาคเนี้ยจะแบบหล่อสวยกันเต็มไปหมดเลยคือมันเป็นอะไรที่แบบเป็นความทรงจำที่งดงามมากจริงๆครับผมและต่อมานะฮะภาคที่ห้านะครับก็จะเริ่มมีความเข้มข้นละนะฮะก็จะมีฉากที่โดดเด่นฉากหนึ่งก็คือมักกอนนากันไฟกับอัมบิดนะฮะเออนะ เพราะว่าอัมบิดคือนางไม่ไหวแล้วอะวางตัวเป็นอำนาจแบบว่าเหมือนมาเป็นหูเป็นตาให้กับกระทรวงเวทมนต์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนางทำตัวเหมือนครูใหญ่อีกอะเออนะฮะมันเป็นอะไรที่ดูเผด็จการมากนะครับผมต่อให้ศาสตราจารย์มักกอนนากันจะดูเจ้าระเบียบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าถึงจุดหนึ่งที่ระเบียบมันเริ่มแบบว่ามีความเป็นเผด็จการแล้วมีความไม่แฟร์กับนักเรียนเองอะไรเงี้ยหรือว่าสิ่งที่ครูทำมันเริ่มเกินเลยอะไรเงี้ยนะฮะคุณมักกอนนากันก็ไม่ยอมเช่นกันนะฮะเออซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนกับว่าเป็นอาจารย์ที่เข้าไปนั่งในใจนักเรียนได้นะครับผมและฉากรองสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงก็ฉากที่น่าจดจำที่สุดของศาสตราจารย์มักกอนนากันนะฮะนั่นก็คือฉากที่เสกหุ่นนั่นเองนะครับผมเพื่อปกป้องโรงเรียนฮอกวอตส์จากการจู่โจมของเหล่าผู้เสพความตายและลอร์ดโวลเดอมอร์นะครับผมซึ่งภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่มีความเข้มข้นมากนะใน Harry Potter and the Deathly Hallows นะครับผมโดยเฉพาะยิ่งๆใน part สองนั่นเองนะฮะคือเรียกได้ว่าวอลเดอมอร์เนี่ยเกณฑ์พรรคพวกมาทั้งหมดนะฮะเหมือนเป็นกองทัพเลยนะครับผมมาเพื่อบุกฮอกวอตส์โดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งค่ำคืนนั่นเองเนี่ยนะฮะศาสตราจารย์มักกอนนากันก็ได้เสกหุ่นที่เป็นแบบว่าเป็นหินต่างๆนะฮะหุ่นต่างๆในโรงเรียนเนี่ยนะฮะให้มีชีวิตขึ้นมาเพื่อมาปกป้องโรงเรียนนะครับผมและนางก็ยังมีการแบบว่าบอกมุกว่า เนี่ยฉันอยากอยากจะเสกคาถานี้มานานแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคาถานี้คือมันยิ่งใหญ่มากๆเลยทุกคนคือตอนดูนี่คือขนลุกขนพองสุดๆนะฮะเป็นฉากหนึ่งที่แบบว่าโอ้โห stun มากๆคือถึงแม้ว่าผมไม่ค่อยชอบพูดกับเดวิดเยตอะแต่ว่าฉากนี้ต้องยอมว่าคือมันดีงามจริงๆส่วนฉากสุดท้ายที่ผมพูดถึงนะฮะเออเป็นฉากที่ผมแบบว่าน้ำตาซึมเลยตอนที่ดูครั้งแรกนะเพราะว่าแบบ คือศาสตราจารย์มักกอนนากัลมาสู้กับสเนปแล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าสเนปอะอ่านหนังสือมาเราก็รู้ว่าจะสุดท้ายอะ he จะเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออแต่ว่า he ต้องแบบว่าแกล้งเป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีใครรู้นะตอนนั้นว่าจริงๆแล้วแกไม่ใช่คนร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออฉะนั้นมักกอนนากัลเพื่อเป็นการปกป้อง Harry Potter และปกป้องนักเรียนในโรงเรียนฮอกวอตส์นะครับผมก็ได้ออกมาไล่คาถาใส่ศาสตราจารย์สเนปนะครับผมแล้วก็ศาสตราจารย์สเนปก็สังเกตว่าแกไม่ได้เป็นแบบแกไม่ได้แบบว่าไล่ตอบโต้หรือว่าแบบว่าพยายามจะจัดการทำร้ายมักกอนนากัลเลยแกได้แต่รับรับรับแล้วก็แบบโดดหนีออกไปทางหน้าต่างนะครับผมจนกระทั่งแบบว่าเด็กเฮกันนั้นก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอเราไปรู้ความจริงหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหสเนปแล้วก็น้ำตาไหลอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าของมักกอนนากัลเนี่ยคือเราก็แบบซูฮกนางมากในฐานะที่แบบว่าเป็นผู้กอบกู้ฮอกวอตส์จริงๆนะฮะคือเด็กไม่รู้จะพึ่งใครแล้วเนี่ยนี่แหละคือศาสตราจารย์ที่เป็นที่พึ่งได้นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยศาสตราจารย์มักกอนนากัลก็ได้กลายมาเป็นอาจารย์ใหญ่ในเวลาต่อมานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งอัลบัส ดัมเบิลดอร์นะฮะมักกอนนากัลแล้วก็สเนปทุกคนที่รับบทสามคนนี้นะฮะก็เสียชีวิตเรียบร้อยหมดแล้วโอ้ยคือแบบไม่เหลืออาจารย์ใหญ่ที่เรารักแล้วอ่ะตอนนี้นะฮะก็ใจหายมากๆนะครับผมแต่ก็ขอบคุณสำหรับทุกความทรงจำนะฮะขอบคุณที่ให้บทบาทที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้เราเติบโตมาด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแกเป็นเหมือนแบบเป็นอาจารย์ของเราด้วยเป็นเหมือน professor ของเราและเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ของเราอีกคนหนึ่งจริงๆนะครับผมก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณ Maggie Smith นะครับหรือว่า Professor มักกอนนากันนะฮะเออขอให้นอนหลับให้สบายนะครับผมแล้วก็บทบาทในศาสตราจารย์มักกอนนากันและทุกๆบทบาทเลยไม่ใช่แค่มักกอนนากันนะคือแกได้ออสการ์มาแล้วสองตัวนะทุกคนเออนะฮะไม่ธรรมดาเลยนะแกเล่น Downton Abbey ด้วยในช่วงหลังๆอะไรเงี้ยนะก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยนะฮะก็บอกเลยว่าคนนี้คือระดับตำนานนะฮะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณ Maggie Smith ด้วยแล้วก็ขอให้อาจารย์พักผ่อนนะฮะแล้วก็สู่สุคตินะครับผม อยากฝากไว้อย่างหนึ่งว่าสำหรับนักแสดงทุกท่านนะฮะที่ได้จากพวกเราไปนะฮะที่เคยเล่น Harry Potter นะครับผม There's no Hogwarts There's no Harry Potter without you ครับผม จะไม่มี Hogwarts จะไม่มีความทรงจำ Harry Potter ถ้าปราศจากทุกๆท่านจริงๆนะครับผมฉะนั้นเนี่ย
No Hogwarts without you, Hagrid.
ทุกๆคนจะอยู่ในใจของเราตลอดไปนะฮะ ทุกๆตัวละครจริงฮะ อันนี้คือฉากจบของ Harry Potter ภาคสองนะครับซึ่งเป็นฉากที่ผมรักมาก อีกฉากหนึ่งจริงนะฮะก็ขอส่งท้ายด้วย ฉากนี้แล้วกัน เพื่อเป็นการรำลึกถึงนักแสดงรุ่นใหญ่ทุกๆท่านนะครับผมที่ได้จากพวกเราไปและเคยอยู่ในหนัง Harry Potter ด้วยกันนะครับผม และนี่แหละคือความมหัศจรรย์ของคำว่าภาพยนตร์นะฮะ เพราะว่า ต่อให้เราจะไม่อยู่ในวันนี้แล้วนะฮะ หรือว่าใครจะจากไปนะฮะ แต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยแหละ คือสิ่งที่จะเก็บทุกๆคนไว้นะฮะ ไว้ในงานชิ้นหนึ่งนะฮะ และมันจะไม่หายไปครับทุกคน โอ้โห